วันนี้เราจะมาสุ่ม skin Legend skin ใหม่ที่ไม่ใช่ skin นี้ เพราะเรามีงบแค่ หกพันสามร้อยยี่สิบหก เพชร เราจะมาสุ่ม skin Legend นะฮะ ยิ่งช่วงนี้มีเขาบอกว่ามีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามวัน เลยต้องจัดกันสักหน่อย ซึ่งผมก็เตรียมเพชรมาแบบพอดีพอดี แต่ถ้าเกิดใครที่อยากคำนวณเพชรว่าตัวเองขาดอีกเพชรเท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ stop หยุดกันเองนะครับ อ่ะ เราจะมาสุ่ม skin Legend ตัวแรกของ ไอ ดี ที่เป็น skin ในตู้นี้นะ อ่ะ เราจะมาเริ่มสุ่มทีละห้า เพราะว่าเราไม่อยากกดทีละหนึ่ง อ่ะ roll แรกมาก่อน เกลือ อ่ะ roll ที่สอง ออกก่อนไหม ออกก่อนไหม ไม่ออก ต่อต่อยาวๆเลย เราจะไปกันแบบเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ย แสงแปลกๆ ใช่ปะ ไม่ใช่ อ่า ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เหลือ ห้าพัน เพชรแล้ว อ้าว ไปกันต่อฮะ ขออภัยครับเมื่อกี้หลุดนิดหน่อยฮะ นั่นเรามาต่อกันอีกรอบหนึ่ง กันต่อ ไม่ออกฮะ ไปกันอีก จะโดนการันตีไหม แต่เห็นได้ข่าวในเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะโดนออกก่อนการันตีนะ หรือไม่ก็การันตี ตอนนี้เรามาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ขาดอีกนิดหน่อย ไป ทีละห้า ทีละห้า ก็ยังไม่ออก ไปต่อฮะก็ยังไม่ออกอะ ตอนนี้เหลือ สี่พันห้าร้อย เพชรละ ก็ยังไม่ออก ไปต่อฮะไม่ออก ไม่ออก เนอะโอ้โห <laughs> ถ้าเกิดเมื่อกี้ไอ้ลูกอมมันเป็นไอ้ตัวสีฟ้า อุ๊ย แสงแปลกๆ ได้ท่าวาร์ป ตอนนี้เหลือ สามพันห้าร้อย เหลือแค่ไม่กี่รอบ ก็เราจะโดนการันตี ไม่ออก โอ้โห เค็มมากแล้วตู้นี้ ถ้าใครไม่รีบมากไม่แนะนำให้เติมยัดไปเลยนะครับ แนะนำให้ สุ่มตอนช่วงลดราคาหรือไม่ก็เก็บทีละนิดทีละนิดก็ได้นะฮะ ไม่ออกอะ ตอนนี้เรามาที่ ร้อยแปดสิบเอ็ดแล้ว อีกไม่กี่ครั้ง เฮ้ย สีทอง มามาแล้ว ได้แล้วครับ จบไปที่ อ่า ร้อยแปดสิบกว่านะฮะ อ่า แล้วก็ได้ ของที่แรกแล้ว คือ ก็จริงนะว่า skin Legend ที่เข้ามาใหม่ของวันนี้ก็คือเป็น skin ของอาลูคาดที่ โมเดลใหม่เลยนะ แต่ที่ผมจะมาสุ่มก็แต่ที่ผมต้องการก็คือ skin นี้ มันเท่ชอบมากเลย งั้นเราจะแลกนะ แลกแล้ว
Across infinite realms.
โคตรเท่ เนี่ย ชอบตรงที่มันคือมันเป็นแบบท่านั่งบัลลังก์เนี่ยโคตรเท่เลย
My light has blazed across.
ได้ไหม ใส่หน่อย แล้ว
My light has blazed across infinite realms.
โอ้ยได้ท่านั่งบัลลังก์แล้วเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ว่าผมจะไปสุดอะก็คือผมจะซื้อนี่ด้วย เราต้องไปสุดอะ แปดร้อยเพชร เพื่อภาพขยับสุดเท่ จัดไปอะ
My light has blazed across.
เท่จริง แต่ถ้าผมเห็นนะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นอลูคาที่ลดราคานี้มันจะเหลืออยู่แค่ หกร้อยสี่สิบเพชร ส่วนผมก็ได้สิ่งผมอยากได้มาละ
The flickering flames always remind me of luminescent jellyfish.
โอเค งั้นเราขอจบคลิปกันเป็นเท่านี้นะ ครับเพราะว่า
They both can sting.
อาจจะพูดแบบเก้ๆกังๆเพราะว่าไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว เห็นช่วงนี้กระแส เอ็ม แอล บี บี มาก็ขอ ทำสักหน่อยอะทำคลิปสักหน่อยแล้วจะมาเล่น เอ็ม แอล บี บี บ่อยขึ้นนะเพราะว่าตามกระแสพูดตรงๆเลยตามกระแส โอเคฮะเดี๋ยวขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะครับ